Here's a door and here's a window.
สวัสดีค่ะ สถาบันภาษากองทัพไทยขอเสนอรายการ English Tips of the Day การบอกศักราชในภาษาอังกฤษ เราใช้ตัวย่อ
AD
AD และ
BC.
BC ซึ่งเขียนเป็นตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ AD ย่อมาจากคำว่า
Anno Domini.
Anno Domini ซึ่งเป็นภาษาลาติน มีความหมายว่า
In the year of the Lord.
หรือแปลเป็นไทยว่า ในปีแห่งพระเจ้า ซึ่งหมายถึงปีที่พระเยซูทรงประสูติ โดยนับเป็นคริสตศักราชที่1หรือคศ1ดังนั้นในปีคศ 2014 จึงหมายความว่าเวลาผ่านมาแล้ว 2014 ปี หลังจากพระเยซูทรงประสูติ การใช้ AD จะเขียนไว้ด้านหน้าตัวเลขที่บอกปีศักราชค่ะ แต่มักละไว้ ยกตัวอย่างเช่น
This monument was built in AD 1990.
อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นในคศ 1990 ส่วนตัวย่อ BC นั้น ย่อมาจากคำว่า
Before the birth of Christ.
ซึ่งแปลได้ว่าก่อนการประสูติของพระเยซูค่ะ หรือหมายถึงเวลาก่อนคริสตศักราชนั่นเอง จะใช้แตกต่างกับ AD ตรงที่ต้องวางไว้ข้างหลังตัวเลขค่ะ ยกตัวอย่างเช่น
Rome was founded in 735 BC.
กรุงโรมก่อตั้งขึ้นเมื่อ 753 ปีก่อนคริสตกาล แต่ปัจจุบันนี้ทั้ง AD และ BC นิยมเขียนไว้ด้านหลังตัวเลขค่ะ ส่วนพุทธศักราชหรือพ.ศ.จะใช้ตัวย่อภาษาอังกฤษว่า
BE.
BE ที่ย่อมาจาก
Buddhist era.
ซึ่งก็แปลตรงตัวว่า ปีของชาวพุทธนั่นเองค่ะ การใช้ก็จะวางไว้หลังตัวเลขเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
The revolution in 2475 BE was a crucial political situation in Thai history.
การปฏิวัติในพ.ศ. 2475 เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย พบกับรายการ English Tips of the Day ของสถาบันภาษากองทัพไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไป หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ สอบถามได้ที่ facebook.com/rtarflang สวัสดีค่ะ Bye for now.
Could be so sweet.